วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชิมบุฟเฟ่ซีฟู้ดอาหารทะเลนานาชาติ ที่ Holiday Inn กรุงเทพสุขุมวิท 22 นะคะ ราคา 1,150 บาทค่ะ ต่อคนรวมเครื่องดื่มค่ะ บุฟเฟ่อาหารทะเลเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ที่ห้องอาหารซีท่าคาเฟ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้น 8 ของโรงแรม Holiday Inn นะคะ ใครที่ขับรถมาก็สามารถนำรถมาจอดได้ที่โรงแรมเลยค่ะ ว้าว ดูสิคะ อาหารทะเลมีสุก แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นต่างๆมากมายค่ะ ทำโดยเชฟมืออาชีพเลยนะคะ นี่ค่ะเชฟมือหนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะ ทำอาหารเสิร์ฟใหม่ๆสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารของเขาอร่อยมากๆ น่าชิมทุกอย่างเลยค่ะ กินแบบจุกๆกินไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่าอาหารเยอะมาก ใครที่ชอบทานซูชินะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ มีหลายหน้าหลายแบบให้เลือกสรรค่ะ ปลาแซลมอนสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ว้าว ปูอัดด้วย สำหรับโซนด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนที่ทำอาหารสำเร็จรูปแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกตักได้เลยค่ะ อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ผลไม้ของคาวของหวานเพียบเลยค่ะ
ไก่ย่างเดี๋ยวคุณผู้ชายต้อง
มีไอศครีมของคาวของหวานขนมเค้กต่างๆ ผลไม้ อร่อยน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ บุฟเฟ่อาหารทะเลเพียบเลยค่ะ ดูนะคะ กุ้งอันนี้สุกแล้วนะคะ แล้วก็หอยนางรมค่ะ จะทานกี่ตัวก็ได้ไม่อั้นนะคะ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่จากนิวซีแลนด์ แล้วก็มีปูด้วยนะคะโอ้อร่อยมากๆเลยค่ะ เราสามารถสั่งอาหารทะเลให้ย่างสดๆมาให้ที่โต๊ะเลยก็ได้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เนื้อสเต็กย่างนะคะ เราก็สามารถสั่งแล้วเชฟก็จะตัดให้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หยิบได้เลยนะคะ สเต็กใหม่ๆสดๆค่ะ เชฟมือหนึ่งทำใหม่สดเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟตอนนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ขอบอกเพื่อนๆนะคะ ก่อนจะมาทานกรุณาล้างท้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าของทุกอย่างอร่อยมาก สิ่งที่ประทับใจนะคะก็คือเชฟทำอาหารให้ชมสดๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สะอาดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถสั่งอาหารได้ที่โต๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเชฟก็จะทำใหม่ๆสดๆ แล้วก็มีพนักงานไปเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานสเต็กนะคะ นี่ค่ะอย่าเพิ่งหักโหมนะคะ ถ้าเราทานสเต็กมากเกินไปเราก็จะทานอาหารอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ อันนี้มาหยิบได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะสั่งพิเศษนะคะ เราก็สามารถสั่งได้ที่โต๊ะเลยค่ะ พิซซ่าสุกๆใหม่ๆเลยค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่อย่าทานมากไปนะคะ เดี๋ยวจะทานอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ เชฟมือหนึ่งพิถีพิถันในการทำอาหาร แล้วก็จัดจานเสิร์ฟนะคะ ได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างทุกเมนูเลยค่ะ อาหารทะเลสดใหม่อร่อยมากๆเลยค่ะ พวกเราสั่งอาหารสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เชฟก็จะทำให้ใหม่สด แล้วก็จะมีพนักงานมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะสั่งกุ้งนะคะ ดิฉันขอแนะนำสั่งกุ้งให้ย่างใหม่ๆสดๆเอามาเสิร์ฟจะอร่อยกว่าค่ะ เมนูนี้นะคะ พวกเราตักมาจากบาร์ค่ะ แต่พอตักมาแล้วนะคะ ถึงได้ทราบว่าเราสั่งอาหารสดใหม่ที่โต๊ะเลยจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะเสิร์ฟใหม่ๆร้อนๆมาให้ที่โต๊ะ แล้วก็รับประทานอร่อยมากๆค่ะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ให้เวลาเพียบเลยค่ะ ไม่เคยชิมตับห่านค่ะ นี่คือตับห่านชิ้นแรกนะคะ ดิฉันจะชิมดูค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะสั่งซูชิตับห่านอร่อยมาก คำหนึ่งข้างนอกก็จะขายประมาณ 120 บาทนะคะ แต่ว่าทานที่นี่ไม่อั้นเลยค่ะ จะสั่งกี่ชิ้นก็ได้ค่ะ นี่คือหอยนางรมอบชีสอร่อยมาก มาทานอาหารกับครอบครัว กับคนรักกับเพื่อนๆ หรือคนรู้ใจก็จะทำให้เรามีความสุขมากๆเลยนะคะ บรรยากาศและความอร่อยของอาหารทำให้เรามีความสุขในการรับประทานค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ นี่คือหอยแมลงภู่ผัดพริกเผานะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ นี่เป็นออเดอร์สั่งที่โต๊ะนะคะ รวมในอาหารบุฟเฟ่ค่ะ เนี่ยค่ะ หอยแมลงภู่ของเขาสดมาก แล้วก็ตัวใหญ่มากๆด้วยนะคะ รสชาติอร่อย นี่ค่ะ ตัวใหญ่ แล้วก็เหนียวนุ่มสดใหม่มากๆเลยค่ะ สั่งมาได้นะคะ สั่งมาทานที่โต๊ะเลยค่ะ รวมกับในชุดของบุฟเฟ่นะคะ ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มค่ะ กินแบบจุกๆไปเลยค่ะ ของเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอยกนิ้วให้จากใจจริงๆค่ะ อันนี้อะไรเฟิร์ส
เนื้อกับตับห่านครับ
อ๋อเนื้อกับตับห่าน อร่อยไหมคะ
ขอมีดเธอหน่อยดิมีดนี้มันไม่คมเลย
อร่อยไหมคะ
ตับห่านนะคะ
ตับห่านเหรอเมื่อกี้
เป็นมันๆหอมห่าน
นี่คือซูชิตับห่านนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ดิฉันเพิ่งทานเป็นครั้งแรกนะคะ ชิ้นหนึ่งข้างนอกจะขายอยู่ชิ้นละ120 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราทานที่นี่นะคะ กี่ชิ้นก็ได้ไม่อั้นเลยค่ะ